บอกว่าคุณอูเนี่ยอาจจะรู้ฐานของผู้คนที่เขาจะจองวัตถุมงคลหรือบูชาวัตถุมงคลถ้าไปทำเกจิเนี่ยฐานมันแคบกว่า
ไม่แน่พระเกจิหลายองค์เนี่ยดังฐานเยอะตั้งแต่สมัยหลวงพ่อคูณแล้ว
อ๋อฐานเยอะ อ่าฮะ
ผมอยู่ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อคูณนู่นเนี่ยใช่ปะ
ก็ยังไม่ทำ
ปี 3กว่าผมก็ไม่ได้ทำก็ทำมาได้นึกออกมาละ
เออเออใช่เออหลวงพ่อคุณก็ไม่ได้ทำ
คนทำกันเยอะแยะ
เออเออท่านก็ฐานกว้าง
แล้วก็ พ่อคูณหลวงพ่อเปิดหลวงพ่อเกษมหลวงพ่ออะไรเงี้ยเยอะแยะฐานกว้างเกจิใช่ปะ
เออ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 
ก็ไม่ได้สร้าง
ไม่ได้ตั้ง
หลายองค์นะ
อ๋อ
เห็นไหมวันที่ผมจะทำเฉพาะที่ผมศรัทธา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเกจิพระคืออาจารย์นองนั้นว่าเกจิเป็นพระสงฆ์หรือผมไม่ค่อยได้สร้าง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะ ถามว่าเราเคารพหลายองค์แต่ว่า
อ๋ออ๋อ
เรายังไม่ถึงขั้นที่จะสร้างพระ
คือถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยเกจิยุคก่อนเนี่ยเซอุน่าจะผ่าน
โอ้โหรู้จักหมด
รู้จักหมด
หลวงพ่อภูพ่อภูนี่ผมสนิทหลวงพี่น้ำฝนนี่รู้จักแต่กุฏิยังเป็นกระต๊อบเป็นกุฏิเล็กๆอ่ะ
เออ เออ เออเออเออ
หลวงพ่อภูน้ำไผ่ล้อมเนี่ยผมไปตั้งแต่โอ้โหยัง
เออ ก็ถือว่าเกจิดังๆทั้งนั้น
ดังนั้นเลยพ่อปูนพระถวายหลวงพ่อโอ้โหเยอะแยะหลวงปู่ทิมวัดพระผงพระขาว
แต่ เออ เออ
อ๋อมีวัดทิมวัดขาวที่ผมทำนี่ปู่ทิมวัดพระขาวเนี่ยที่พุทธยา
เหรอ
ทำรูปเหมือนบูชา
โอ้
16 นิ้ว
อ๋อ
16 นิ้วเลยน่าจะ16 องค์อันนี้มีพระทิมพระขาวมาพูดถึงเกจิมีหลวงปู่ทิมองค์หนึ่ง
อ๋อ
อันนี้คือส่วนตัวนับถือหลวงปู่ทิมวัดพระขาวมากเพราะถ้าเป็นพระใจดีมีเมตตาน่ารักมาก
อ๋อ เออเออ
ผมทำบุญบ้านอะไรต้องนิมนต์หลวงปู่ทิมไปเจอตู้เซฟก็ต้องนิมนต์หลวงปู่ทิมวัดพระขาวไป
โอ้ โอ้
แล้วท่านเป็นพระที่โอ้โหแบบน่ารักมากอ่ะผู้ใจดี
เพราะตอนนั้นมีหลวงปู่ทิมหลวงพ่อเมียนหลวงพ่อมี
นั่นแหละ
สามองค์
พอรวยพอเพิ่มพอพูนเลย
พอพูดเนี่ยก็ยุคเดียวกันหมด
ทั้งหมด ยุคเดียวกันหมดแหละ
อ่าอ่าอ่า
มีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเนี่ยที่ผมว่าเคารพนับถือแบบนั่นมากกับ
อ่า
บูชาท่านแล้วก็มีทำ
โอ้ อืม
คือขอท่านทำพระบูชาหน้าตัก 16 นิ้วไว้ 16 องค์16 นิ้วโยจำมาได้เนี่ย
อืม อืม อ่า อืม
เนี่ยแค่นั้นเอง
อืม
มีแค่นั้นแหละ
เขาบอกว่าคุณอูนี่ชอบอะไรใหญ่ๆโต
ก็ทำพระใหญ่ๆมา
ๆทำอะไรใหญ่ๆถ้าจะทำก็เป็นขนาดบูชาแล้วก็พระก็เอาเกินตัวเลยแบบใหญ่ๆไปเลย
ใหญ่ไปเลย
องค์ใหญ่ที่สุดที่คิดตอนนั้นเนี่ยไปคิดงานให้เขาหรือทำ
มันก็ต้องมีวัดอย่างวัดห้วยมงคลหัวหิน
วัดด้วยมงคล
หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลเนี่ยอันนี้เนี่ยผมทำช้าก็รู้นึกออกไหมผมทำปี2545
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เสร็จปี2540นี่20 ปีแล้ว
เขาบอกว่าคุณอูเนี่ยทำให้หลวงปู่ทวดย่นระยะทาง
ไม่ต้องไปปัตตานี
ไม่ต้องไปปัตตานี มันนี่แหละ
ไม่ต้องไปปัตตานี
ทำให้ ไม่ต้องไปปัตตานีคือคนปกติเนี่ยจะไปไหว้หลวงปู่ทวดนะต้องไปไหว้ที่
ปัตตานี
ปัตตานีคุณอูมาย่นระยะทางเหลือประจวบ
ไปครึ่งทางวะ
แล้ว
เพราะไปไกลไม่ไหว
พอต่อมายิ่งย่นเข้าไปใหญ่เลย
มาที่อยุธยาได้
บอกไม่ <laughs> ก็บอกว่าเห็นเขาบอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยอยู่อยุธยามากกว่าปากใต้เหรอ
ใช่ใช่ คือหลวงปู่ทวดเนี่ยตามประวัติท่านเนี่ยก็เกิดที่สถิงพระสงขลาบวชไว้ที่วัดดีหลวงเป็นเณรนะ
อ๋อ อ่าอ่า
แล้วก็บวชพระที่นครศรีธรรมราชที่พูดเนี่ยสมัยเมื่อ400
อ่า
ปีที่แล้ว
อ่า
ตอนนั้นบวชที่นครศรีธรรมราชท่านอายุ20 กว่าท่านก็
อืม
เดินทางมากรุงศรีอยุธยามาเมืองหลวง
อืม
นะ มาเรียนอ่ะพูดง่ายๆมาอยู่อยุธยา
อืม อ่า
แล้วก็มาแปลพระธรรมคัมภีร์
อ่า
กับพราหมณ์ราชทูตจนทั้งช
อ่า
นะสมเด็จพระเอกาทศรสก็พระราชทานนะโปรดมากโอ้พระนี่เก่ง
อ่า เก่งอืม
นะ เอาพระราชทานสมณศักดิ์เลื่อนตำแหน่งให้ตั้งเป็นสมเด็จเลย
อ่า อ่าอ่า อ่า
สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ตั้งเป็นสมเด็จพระราชาคณะซึ่งเป็นตำแหน่งเฉพาะหลวงปู่ทวดเท่านั้น ไม่ใช่ตำแหน่งตกทอดมาทุกวันนี้แล้วก็บันทึกจารึกเป็นเอกสารด้วยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
อ๋อ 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 อ๋อ
แล้วก็ท่านก็อยู่นานหลายปีเป็น10 ปีจนกระทั่งกลับไปบูรณะวัดพระโคะ
อ๋อ
แล้วก็ไปมาเลเซีย
อ่า
อยู่ในมาเลเซียซึ่งเมื่อก่อนเป็นของกรุงศรีอยุธยาอยู่
อ่าฮะ
พอมรณภาพท่านก็สั่งไว้ว่าให้เอาไปฌาปนกิจเผาไว้ที่วัดช้างให้เก็บกระดูกไว้ที่วัดช้างให้
อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นหลวงปู่ทวดอยู่อยุธยามากกว่าที่อื่น
<laughs> ทุกวันนี้ก็เลยมีที่อยุธยา
ต้องมีที่อยุธยา
แล้ว แล้วจริงๆอ่ะเขาพูดกันเหมือนกันว่าไอ้เหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยมันเป็นการเขียนขึ้นหรือว่า
อันนี้ตำนานมันมีบันทึกไว้จริงๆตอนที่ท่านเดินทางจากอยุธยามาแล้วเรือพอเรือสำเภาออกเนี่ย
อ่า
ก็เหมือนเรือมันก็เกิดเขาบอกเกิดอาเพศแต่เพราะพระองค์เนี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
นะไม่มีลมมันไม่มีลมเรือใบมันไม่มีลมก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องในสมัยก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่า
เรือมันก็เดินทางไม่ได้ก็จอดนิ่งๆน้ำก็หมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อ่า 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 อ่า
ก็บอกเกิดเพราะพระองค์เนี้ยก็จะเอาท่านไปขึ้นฝั่งอะไรเงี้ย
อืม อ่า
หลวงปู่พอลงเรือเสร็จก็ท่านก็บอกอ้าวเนี่ยท่านก็แสดงฤทธิ์ขาจุ่มท่านอธิษฐานน่ะ
อ่า
ให้คงอธิษฐานบารมีของท่านน่ะเอาเท้าจุ่มมาที่
อ่า อ่า
น้ำทะเล
อ่า
แล้วก็ให้พวกกะลาสีพวกบนเรือเนี่ย
อ่า
ตักน้ำตรงนั้นน่ะขึ้นมาชิมดูปรากฏมันเป็นน้ำจืด
อ๋อ
ก็เป็นที่มาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
เหยียบน้ำทะเลจืดอืม
นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของท่านพวกนี้มีบันทึกไว้หมดนะ
อ๋อ อ๋อ
มีบันทึกไว้ในพระตำราบรมราชูทิศเพื่อการปนาหัวเมืองพัทลุงเป็นเอกสารเขียนตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม อ๋อ
เก็บไว้ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติ
แล้วเวลาเรียกท่านเนี่ยจะต้องมีตรงเหยียบน้ำทะเลจืดติดเข้าไปด้วย
แล้วแต่ไงคือก็เขาบอกหลวงปู่ทวด
อ่า
ถ้าเต็มยศก็หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมีองค์เดียว
อ๋อ
พระศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ยพระศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ มีคนเขาบอกว่าเรียกอะไรดีเห็นเขาบอกเรียกหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวด
คนใต้เรียกหลวงพ่อทวดแต่คนภาคกลางเรียกหลวงปู่ทวด
อ่า
มันเป็นภาษาถิ่น
อ๋อ อ๋อแต่ก็เป็นองค์เดียวกันแล้ว
ก็แล้วแต่ถนัด องค์เดียวกันนั่นแหละ
แต่ท่านนะ
ไม่ถูกไม่ผิดหรอกนะ
ไม่ถูกไม่ผิดอ๋อ
ภาษาถิ่น
อ๋อเขาบอกว่าคุณอูเนี่ยเป็นคนแปดริ้ว
แต่เลี้ยวฉะเทราใช่
ฉะเชิงเทรา แต่รู้สึกว่าในชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมาอยู่อยุธยาแล้ว
ตอนนี้ย้ายทะเบียนบ้านอะไรมาอยู่อยุธยาแล้วมาเป็นนายกอบตอยู่ที่อยุธยา
เหรอ อ๋อ
แล้วก็คือถ้าเป็นคนอยุธยาไปแล้ว
กลายเป็นคนอยุธยาไปแล้ว
เป็นอยุธยาไปแล้วตอนนี้
ก็กะว่าจะมาพัฒนาอยุธยา
ก็ เราเหมือนกันตอนนี้เป็นบ้านเราเราก็พัฒนาบ้านเรา ก็คืออยุธยาแต่จะอยากแล้วอยากให้เจริญอยู่แล้ว
อ๋อ อยุธยา อ๋ออยากจะให้เจริญเพราะว่าอยุธยาตอนที่คุณอูไปอยู่ตอนแรกๆอ่ะ มันเป็นอะไรตรงนั้น
อ๋อคือผมอยู่ตรงตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชก็ไม่มีอะไรนะเป็นเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
อ่า อ่าอ่า อ่า
ทุกวันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของอยุธยาแถวหน้าของอยุธยาเลยเราสร้างทั้งหมด
อะไรอะไรดลใจให้ไปจุดนั้นมันน่าจะมีจุดอื่นที่มันดูแล้วมันน่าจะดีกว่าตรงนั้น
คือจริงๆแล้วมันขับรถผ่านแล้วเราก็เห็นป้ายประกาศขายที่ดิน200 ไร่
อ๋อ
เราก็เลยซื้อที่ดินได้ตรงนี้อันนี้จะบอกว่า
อ๋อ
มันด้วยความหลักก็คือเราได้ที่ดินแปลงนี้เราก็เลยทำที่นี่มันก็อาจจะเป็นการบังเอิญอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อ ได้ มีอะไรบอกเหตุไหม
ไม่มีหรอกขับรถผ่านแล้วซื้อขับรถผ่านแล้วก็เห็นแล้วโทรศัพท์ไป อันเนี้ยคือแค่หลักง่ายๆจริงแล้วถ้าเรามองในแง่ความศักดิ์สิทธิ์ก็คือก็เหมือนกับหลวงปู่ทวดท่านอาจจะดลบันดาลว่าให้เราได้ผ่านที่แปลงนี้แล้วเราได้เห็นแล้วเราได้ซื้อที่อยุธยา
อ๋อ เออ อ๋อท่าน บอกกันง่ายๆท่านอยากจะอยู่ตรงเนี้ย
คงนี้ท่านอยากอยู่ตรงนี้ท่านก็ให้เราซื้อที่ตรงนี้ถ้าท่านอยากให้อยู่ที่อื่นท่านก็คงให้เราไปซื้อที่ที่อื่นแล้วล่ะ
อยู่ตรงเนี้ย อ๋อ เออ
หลักการมันมีแค่นี้
โอ้แล้วจังหวะก็ดีอยู่
มัน ถ้าเราพูดแบบไม่มีความบังเอิญอะไรเงี้ยก็มันต้องไม่บังเอิญอ่ะ
เออเออ เออโอ้
มันเป็นบังเอิญที่ต้องไม่บังเอิญอ่ะ
อ๋อแล้วจริงๆแล้วมันมาอย่างที่ของคุณรู้เนี่ยที่อยู่เนี่ยอุทยานกับวัดเนี่ย
เนาะ
อะไรมาก่อนกัน
มาพร้อมกัน
มาพร้อมกัน
เพราะว่าผมก็ยกที่ดินถวายสร้างวัดด้วย ทั้งหมดผมซื้อ200ไร่ผมยกที่ดินถวายสร้างวัดเป็น140ไร่ละ
อ๋อนั่นคือที่ดินของคุณรู้
ใช่ของผมทั้งหมด
อ๋อยก
สร้างวัดเลย
สร้างวัดเลย
เป็นคนเซ็นขออนุญาตตั้งวัดสร้างวัดเองอะไรเองหมดทุกวันนี้ก็เป็นมัคคทายกวิทยาวัจกรอยู่ด้วย
เวลาวัดมีงานคุณรู้ก็ต้องไปช่วย
เราดูแลอยู่ไงผมเป็นวิทยาวัจกรอยู่แล้วเราดูแลอยู่แล้ว
อ๋อเออ อ๋อ
ก็ผมก็ยกที่ดินถวายตั้งวัดเลย
อ๋อฮะฮะฮะ
คือสร้างวัดใหม่หมดอะไรหมด
สร้างเรียกว่า ตั้งแต่แรกๆเลย
ตั้งแต่เริ่มแล้วหนึ่งเลยก็ที่ของผมเอง
ตรงนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยการจะเป็นวัดนะเขาบอกว่าเป็นสำนักสงฆ์มาก่อนหรือมีแนวโน้มว่าเป็นที่วัดมาก่อนอะไรไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มี
เป็นท้องนาเลย
ท้องนาซื้อใหม่เลย200ไร่ซื้อแล้วก็จ่ายเงินไป60
อ๋อ
ล้านสมัยนั้น
โอ้
200ไร่เลยซื้อเสร็จเรียบร้อยมาก็จะแบ่งยกแรกก็คือเอาที่ดินถวายสร้างวัดเนี่ย40ไร่เลยครั้งแรกเลยนะตั้งวัดขออนุญาตสร้างวัด40ไร่แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ถวายเพิ่มไปอีกทุกวันนี้ก็แบ่งเป็นโฉนดไปแล้วประมาณ100
โอ้ อ๋อ อ๋อ
กว่าไร่ประมาณแต่140ไร่ประมาณนั้น
โอ้ ตอนที่คุณอูไปอยู่เนี่ยตอนที่ไปเนี่ยพอไอการหันหน้าของหลวงพ่อทวดอะนะจริงๆเนี่ยนะถ้าถนนเนี่ยมองเข้าไปอะหลวงพ่อทวดไม่ได้หันหน้ามาหาถนนนะ
ไม่ได้ไปหันหน้าทาง
ทำไม
คือเราหันหน้าขึ้นทิศเหนือแล้วคือถ้าหันหน้าถนนเนี่ยไอ้ที่ดินที่ติดริมถนนไม่ใช่ของเราเกิดวันหน้าเกิดใครไปสร้างโรงงานโรงโกดังอะไรบังก็ไม่สวยอีก
ดูทิศทางอะไร อ๋อ อ๋อ
หลวงปู่ทวดเขาโดนบันดาลแล้วก็กูหันทางนี้ดีกว่า
อ๋อหันหน้า <laughs> คือ
ทั้งหมดคืองี้ทั้งหมดหลวงปู่ทวดท่านกำหนดเอง
ให้กำหนดเอง
ทั้งหมดอยากนั่งไหนก็แล้วแต่ท่าน
อ๋ออยากจะได้ตรงไหนอยากจะอะไรยังไง
อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านผมแค่เด็กวัดคอยรับใช้
เหรอ อ๋อตั้งแต่ทำมามีอะไรโดนใจเราที่มีความเป็นมงคลอะไรบ้าง
จริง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 แล้วก็เยอะแยะ
เหรอ อ๋อ
ก็เยอะแยะแต่ว่าเราไม่เอาปาฏิหาริย์มาขาย
อ๋อเราเอาความจริง
ผมไม่เอาหรอกไม่ว่าทำแล้วปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์นะแล้วให้คนมาสร้างมาทำผมไม่เอา
โอ้แต่ดูจากศึกษาจากนิสัยคุณรู้หรือการเป็นเซียนพระแล้วอะไรส่วนใหญ่เซียนพระก็อาจจะพึ่งปาฏิหาริย์เวลาจะออกของ
เคยเห็นผมพูดเรื่องปาฏิหาริย์ไปแล้ว
ไม่เคยเห็นนะสิทำไมอ่ะแล้วไม่คุยเรื่องปาฏิหาริย์แล้วของจะออกได้เหรอ
เห็นแล้ว ก็ ไม่รู้สิก็ผมเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย เพราะท่านศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ท่านก็ต้องจัดการท่านเองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เราไม่ต้องไปโฆษณาว่าท่านศักดิ์สิทธิ์หรอก
โอ้มันก็เข้ากับยุคปัจจุบันถ้าปัจจุบันเราไปพูดปาฏิหาริย์มากเนี่ยมันก็ ไม่เข้าท่า
ก็ถูกว่ามันก็คือเรื่องของปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเป็นเรื่องปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติปัจจตังก็คือรับได้เฉพาะตัวรู้ได้เฉพาะตน
อืม อืม อ๋อ ตัว เออ
นะผมอาจจะเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้ผมเห็น
อ่าอ่าอ่า
ถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้ว
อ่า
นะแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาโฆษณาชวนเชื่อหรือเอามาขายให้คนเชื่อตามเรา
เออ เออ
เพราะปาฏิหาริย์นั้นก็อาจจะไม่ได้เกิดกับคุณไม่ได้เกิดกับคนอื่น
อ๋อ อ๋อ โอ
แต่มัน้เป็นเรื่องปัจจตังคือเฉพาะตัวเราที่รับรู้ได้เฉพาะตัวตนของเรามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเคารพและศรัทธาและก็มีความเชื่อมั่น
อืม อืม
ในหลวงปู่ทวด
อืม
ผมเชื่อมั่นในอาจารย์นองนึกออกไหมื
อ
เชื่อมั่นในเทพเทวดาเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมสร้าง
ม อ่า อ๋อ
นะเพราะมันมีสิ่งที่บอกให้เรารู้
อ๋อ อ๋อ
ว่าอันนี้เรามาถูกทางแล้วเราทำแล้วทำดีแล้วชอบแล้ว
โอ้โอ้
นะแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปโฆษณาหรือบอก
อืม